เฮ้ย
สวัสดีตอนแรงเจ้า อยู่กับแพงแล้วก็โชกุนเจ้ายามวนเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะป่ะตอนนี้อยู่กลางทุ่งกลางนาเจ้าเห็นขาวๆก็ไปน้อง
คุณพ่อย้ายคุณพ่อย้าย
ยาก
วันนี้แพงซื้อปลาเจ้าลูกปลามาเราจะปล่อยลูกปลากันนะเจ้าเนาะจะปล่อยปลา
ปล่อยนี่นะ
วันนี้แพงจะปล่อยปลาในนาข้าวนะเจ้า
เดี๋ยวก่อน
ทำไมต้องปล่อยอ่ะ
เลี้ยง ฮะพ่อแม่ต้องการเลี้ยงปลาในนาลูก
โอ้เขามัดได้มัดหวานเนาะฮัลโหลยังไงนี่
อ่าในนี่ก็จะมีเป็นปลานิล
ว่าจะใส่เบ็ดอยู่ไหม
อ่า
เอ๊ะจะได้เอามีมี
ฮะ
ว่าจะใส่เบ็ดอยู่
มีดเนาะ
เออเป็นยางเลยปลาบ่กินเบ็ดแล้วลูกปลาเนี่ยมันน้อยอยู่
มันดึงผมได้แล้วมีดแล้วปล่อยปล่อยบ่
เอามันตัวใหญ่แล้ว
โชกุไปเอามีดมาให้ยายมอนไป
เอามีดแล้วแม่มันปัดเอามา ช่วยกัน
ค่อยๆเอาปลาออกลงนาเด้อ
เฮ้ย
อาจุกุนมาโอ้
เอาปลา
โอ้ไหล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 
ค่อยๆเอาน้ำเข้าใส่แต่น้อยแต่น้อยแม่
ปลาก้างไหลกินแน่
อ้าวจุกุนช่วยกันโอ้ยหมด
ก็ว่าเนาะปลาตัวใหญ่อยู่เจ้า
หมดหมด
ปลาก้างไหลกินแน่
ออกไป โอ้ออกไปเลยออกไปเลย
ค่อยๆเอาน้ำในนาเข้ามา
ออกไป อ่ะ
เจ้า
ออกไปเลย
ป้มทีเดียวมาได้เดี๋ยวป่ามันตาย
ออกกะ มันนี่มันออกเลยนะ
ยำชิ้น
เอามาพี่เอาพี่จ้างเลย
แม่ปลาก้างไหลกินหมดอ่ะ
ไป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 ปากนอ
อันนี้อันนี้เป็นลูกปลานิลเจ้า
ออกไปกะออกไปกะ มันบ่เกยเนาะ ไปกะเดินออกไปละออกไปละ ไปละไปละโอ้ แต่ละหมดเหรอ
น่าซึ้งน้ำ
น่มออกเนาะ
เป็นไร
ไม่สนุก
อันนี้เป็นปลานิลเจ้า
กับกับงวบ เฮ้ย
จะคุณช่วยยายมอนปล่อยไปลูกไป
นั่น สีนอฮะเนาะ ถูกไหม อืมเหรอ
นี่ไงนางงาม
ตึกอันนอ
เป็นไง งามเลย
ออกไปออกไป
งงก่อน
ออกไปกะ
น่ะน่ะสนใจแล้ว
เป็นนั่นหมดรอดแล้วฮะ อ๋อ ไปเลย
ตอนนี้คือแพงทำโครงการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะเจ้าเนาะก็คือแพง นาแปลงนี้แพงปรับนาปีแรกนะเจ้าก็คือเอาหน้าดินออก อ่าลดนาให้ต่ำลงนะเจ้าเพื่อที่จะ เลี้ยงปลานะเจ้า เพิ่มเลี้ยงปลาด้วยเอาเข้าตัวแล้วเอาป่าตัวนะเจ้าตอนนี้ก็ปล่อยเป็นปลานิลนะมีปลานิลกับปลาบอกบอกสร้อยคือเน้นเป็นปลากินพืชนะเจ้าเนาะช่วยในเรื่องของ การกำจัดศัตรูข้าวก็คือเป็นพวกหญ้าพวกอย่างตัวเนาะ
โอ้นี่ปลาบอก
แต่ว่าแพงมีร่องน้ำนะเจ้าทำเป็นร่องอยู่เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้คือเป็นร่องน้ำก็คือลดน้ำนะน้ำในนาในนาก็ได้ร่องได้เสมอกันนะเจ้า นี่นี่เป็นร่องก็คือปลาอยู่ในนาได้ แล้วก็สามารถลงเข้าร่องได้เจ้า
ไป ออกไป
ปลานิลหนึ่งพันตัวนะเจ้า
หลอดเอาไปให้
ตักมาลง ได้ทุ่งหนึ่งยายมอน
หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว เป็นได้เดี๋ยวถุงนี้อันนี้เป็นปลาอย่างนะแม่
ปลาบอก
ฮะปลาบอกอะ
อืม
ปลาบอกนี่แค่สองร้อยตัวเจ้า
แต่นี้หนึ่งพันตัว
อืม
แต่แค่ถุงยางไป
มา แดงพอดีละค่ำพอดีละ
เอาไปเอาไป
นี่ นี่คือบรรยากาศ
วันวันผูกเขามา
ทุ่งนายามแลงของแพงนะเจ้า
ตัวกุ้ง วันมันผูกเขามาซ่อนนะลูกนะ
โอ้โหนี่ยงลงนาเอาไปซ่อนฝา
เอาเกาถุงยางไปเดี๋ยวกันลูก
มาซ่อนเลยเอ๊ะ
อ่าไปซ่อนแล้วก็เอามามกอ่ะ
เออเนาะ
ถุงยางไป
เอาไปมกเนาะ
ไปกำถุงยางไปลูก
อ่ะโชกุนมากำถุงยางเจอยามอนหิ้วถุงยางไป
หิ้วไปเลยลูก
พันหนึ่ง
ไป ไปลานตากันไป ทำไปหมดนั่น
ไป
เป็นหัวไม่ว่ามันยกงาได้จะได้ลูก
ค่ะเจ้าเจ้าเนาะแรงละไป ไปช่วยกันทำกับข้าวกับปลากินข้ามกินแรงก่อนนะเจ้าเนาะขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าไปละเด้อ บ๊ายบาย